ผม อันนี้ถ้าเป็นหนังใหญ่ทำไง ผมของนดาไหล ลงไปในขันที่ทำพิธี
อันนี้คือสามตัว
เดียว วิญญาณบ้านนั้นมันเยอะมาก ต้องขอเลือดจากตัวคุณนายแล้วล่ะ
วิญญาณที่บ้านนั้นมันเฮี้ยนมาก ต้องขอบางสิ่งจากตัวคุณนายแล้วล่ะ
สว่าง ก็จะขอแค่ปึ้งปึ้งให้ตานี่แม่งเป็นตาขาวหมดเลยไงปุ๊บแล้วกลับมาเหมือนเดิม
แก้แอคเมื่อกี้โค้งไม่สวย คือ ป่า เพื่อนผีกูทั้งหลาย
เริ่มมีอาการ react ก็คือ สั่นหรืออะไร
อาจสั่นเก่งเก่ง
แต่ทีนี้
มันจะเริ่มอย่างนี้ดูนะอ่ะสั่นสั่นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเด้งตัววุ่น หมดแรง ปึ้งปากอ้าวเนี่ย
จิตา จิตานี่คุณเป็นอะไรอ่ะ จิตา จิตา
จิตาคุณเป็นอะไร จิตา คุณเป็นอะไร หงายลงไป
เลยชอบพี่
เอาเลยเดี๋ยวแบบนี้เลยนะ
ถ้าสองเด้งหนึ่งไงนั่นเลย